สวัสดีครับ ผม ToppJirayut นะครับ วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมางานที่สำคัญมากนะครับ คือ Meta Thailand สองพันยี่สิบสอง Esports and Digital Life ซึ่งผมเชื่อว่าในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยโลกของเราจะเปลี่ยนไปเร็วมากๆเลยนะครับ จะเป็นการมาของเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ เอ อาร์ วี อาร์ Technology หรือ Metaverse เอ ไอ Big Data ทรี ดี Printing ไอ โอ ที ที่มันจะมาพร้อมกันนะครับแล้วจะมาเปลี่ยนโลกของเราเนี่ยอย่างรวดเร็วมากๆเลย ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะได้พบนะครับกับวิทยากรเก่งๆ ความรู้ใหม่ๆ ที่จะตรงกับโลกอนาคตว่าเราควรที่จะต้องปรับตัวกันยังไงนะครับทุกคนก็สามารถจะติดตามชมออนไลน์ได้ผ่านเว็บไซต์นะครับ meta thailand dot io นะครับหรือจะติดตามกันผ่าน Facebook Channel ก็ได้ หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับที่ Meta Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งงานเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคมนะครับปีนี้นะครับ ที่นี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในงาน Meta Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ